สวัสดีจ้า เจอกับ Joy Channel เด้อจ้ามื้อนี้จอยก็สิมานำเสนอเมนูส้มตำหอยแครงจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมเมนูส้มตำหอยแครงจอยก็ขอฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองเด้อจ้าเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะค่ะเนาะว่าส้มตำหอยแครงจอยสิใส่หยังแหน่มีหยังแหน่ค่ะ นี่เลยจ้า มีมะเขือเทศจ้าแล้วก็สิมี กระเทียมจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เลยจ้ะ และนี่ก็สิมีมะนาวจ้ะมะพริกจ้ะเนาะจ้ะเนาะมะพริกนี่ก็ใส่หลายๆจักหน่อยจ้ะเผ็ดๆแซ่บๆนะจ้ะเนาะมะนาวมะพริกจ้ะแล้วก็สิมี อันนี้ก็คือเส้นมะละกอจ้ะคือจอยสิใส่มะละกอพร้อมเนาะใส่บักฮุงพร้อมจ้ะแล้วก็อันนี้ก็คือ หอยแครงจ้ะหอยแครงจอยก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อลวกสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็สิมีนี่เลยจ้ะ น้ำมะขามนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีชูรสแล้วก็มีน้ำปลาร้าจ้ะแล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาลงมือตำกันเลยจ้า นี่จ้านี่เอาพริกลงไปแล้วจ้ะเนาะตำพริกจ้ะ นี่จ้าเดี๋ยวเอากระเทียมลงไปเนาะจ้ะเนาะ พริกนี่เป็นพริกแห้งก็สิตำยากๆจักหน่อยจ้ะ ความเผ็ดนี่เอาตามต้องการเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายจ้ะ ถ้าผู้ใดแบบว่ากินเผ็ดหน่อยมักกินเผ็ดบ่ค่อยได้ก็อาจสิ ลดพริกลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าจอยสิแบบใส่พริกหลายๆจักหน่อยจ้ะใส่พริกแห้งเข้าไปพร้อมจ้ะ จะได้แบบเผ็ดๆจวดจัดจวดจัดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะหลังจากที่เราเติมตำพริกเรียบร้อยก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะนี่ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเติมด้วย ชูรสจ้า โรยลงไป เมนูนี้แซ่บๆเลยจ้ะเด้อหลังจากนั้นเราก็มาเติมด้วยน้ำปลาร้าจ้านี่1 ทัพพีเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปจ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาเติมด้วย น้ำมะขามจ้า นี่ใส่น้ำมะขามลงไป ส้มตำต้องครบเครื่องเนาะค่ะเนาะจังสิแซ่บจ้ะหลังจากนั้นก็มาเติมด้วยน้ำปลาจ้านี่เหยาะลงไปจ้ะน้ำปลา หลังจากนั้นก็มาเติมด้วยน้ำมะนาวจ้ะนี่ใส่มะนาวลงไป บีบน้ำมะนาวลงไปเนาะจ้ะเนาะบีบมะนาวลงไปจ้ะ หลังจากนั้นก็มาเติมด้วย มะเขือเทศจ้ะหั่นมะเขือเทศลงไปเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ส้มตำนี่ต้องแบบว่าครบเครื่องครบเครื่องค่ะจังสิแซ่บนะคะเนาะใส่หลายๆเลยจ้ะ นี่ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะหั่นมะเขือเทศลงไป ใส่ส่วนผสมตามที่เราต้องการแล้วก็มาโขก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 ตำตำตำมันส่วนผสมมันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ โขกๆตำไปเรื่อยๆจ้ะนี่โอ้นี่จ้ะสีสันแบบว่าแซ่บๆเลยจ้ะ จุดจัดจวดจัดเลยจ้าเมนูนี้ หลังจากที่เฮาตำส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งได้จ้ะเด้อว่าได้รสตามได้ตามรสที่เฮาต้องการบ่ ถ้ามันขาดหยังหรือว่ามันบ่พอหยังเฮาก็สามารถเติมได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หลังจากที่เฮาได้แบบรสชาติตามที่เฮาต้องการละเดี๋ยวจอยสิมาใส่เส้นมะละกอเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ใส่เส้นมะละกอลงไปจ้า นี่ใส่ลงไปเลย คือจอยสิใส่เส้นไอ้มะละกอลงไปน้ำพร้อมนะจ๊ะเนาะตำหอยแครงนี่จอยสิใส่เส้น มะละกอลงไปจักหน่อยจ้ะ หลังจากนั้นเรามาตำจ้ะตำเส้นมะละกอมันเข้าเครื่องเนาะค่ะเนาะ ตำมะฮุงมันเข้าเครื่องก็ว่าได้จ้ะภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะรสชาติแบบ หอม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 จ้า แล้วหลังจากที่เฮาใส่เส้นตำเส้นมะละกอเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วจอยสิมาเติมด้วย หอยแครงจ้านี่หอยแครงลวกเรียบร้อยแล้วจ้านี่เติมลงไปค่ะใส่ลงไปเลยโอ้ย สุดยอดสุดยอดจ้า นี่จ้ะโขกโขกโขกให้เข้ากันให้ส่วนผสมเข้ากันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องตำแห้งก็ได้จ้ะเพราะถ้าตำแห้งแล้วเดี๋ยวไอ้หอยมันสิเละเนาะค่ะเนาะก็คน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 เอาจ้ะ นี่จ้ะโอ้โหสีสันหน้าตาแบบว่า สุดยอดเลยจ้ะนี่ หอมหอมเลยจ้าสุดยอดเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าส้มตำหอยแครงจ้านี่จ้า หอมหอมจ้าหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยจ้าเดี๋ยว ก่อนอื่นเดี๋ยวจอยสิมาใส่ ถาดใส่จานเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้อส้มตำ หอยแครงจ้า จ้า หอมหอมจ้าสุดยอดเลยจ้า ผักแก้มจอยแกสิมีผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะมีผักกาดขาวจ้ะแล้วก็มีใบโหระพาจ้ะ นี่คือผักแก้มเนาะจ้ะเนาะ จ้ะโอ้สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยจ้ะหอมหอมจ้ะ แซ่บๆนัวๆเลยจ้ะเมนูนี้ก็ได้ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเมนูส้มตำหอยแครงสูตร Joy Channel เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้ะนี่เลยจ้ะ อันนี้ก็คือผักแก้มนะจ๊ะเนาะผักแก้มจอยก็สิเอาเป็นผักกาดขาวจ้ะแล้วก็สิมีใบโหระพาจ้ะ แก้มกันเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินส้มตำหอยแครงนำกันเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จอยก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะจอยก็ขอฝากทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เฮ็ด คลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า